ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล เค จี ไอ นะครับสำหรับภาพรวมตัว เซ็ต Index ในรอบเช้านะครับเป็นภาวะของการแกว่งปรับฐานลงต่อเป็นวันที่สองนะครับก็ทำให้นะครับภาพรวมดัชนีเนี่ย โมเมนตัมยังคงเสียทรงนะครับถ้าเราหักพิจารณาจากในภาพรายหกสิบนาทีนะครับ ในภาพรวม เซ็ต Index ในรอบเช้านะครับก็ปิดติดลบไปราวๆสักสิบจุดนะครับปิดที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกมูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ หมื่นล้านบาทนะครับโดยที่รอบเช้าเนี่ยมีแรงขายหลักๆนะครับมาจากกลุ่มขนส่งนะครับโดยเฉพาะตัว เอ โอ ที ตามมาด้วยกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะครับระหว่างวันนะครับก็มีการย่อไปทำโลบริเวณ หนึ่งสองเจ็ดหก แล้วก็มีการขึ้นไปทำไฮบริเวณ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง โดยที่หากเราวัดในภาพรายหกสิบนาทีเราเห็นได้ว่าหลังที่มีการเปิด gap down นะครับที่หลังที่มีการไปชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งสามหนึ่งสอง ภาวะของตัวดัชนีเนี่ยเป็นภาวะการแกว่งในกรอบของตัว Downtrend Channel นะครับแล้วก็เช้านี้เนี่ยยังมีแรงขายกดลงมาทำให้เป็นภาวะของการทำ lower high นั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณเชิงลบทางเทคนิคนะครับอย่างไรก็ตามในระยะสั้นคงยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราลองพิจารณาจากในภาพของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มเข้าใกล้เขต oversold แล้วนะครับซึ่งถ้าเราไปวัดพฤติกรรมย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน สิงหาคมประมาณวันที่ยี่สิบ แล้วก็ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิ สิบสี่ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงมา test ระดับประมาณสักเอ่อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ย ของระดับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมักจะเห็นรอบของการกลับตัว โดย อาร์ เอส ไอ ในปัจจุบันอยู่โซนๆสัก สามสิบ ดังนั้นเรามองว่าน่าจะมีโอกาสที่จะปรับฐานลงต่อ ถ้าหากเราไปเทียบนะครับตัว อาร์ เอส ไอ ระดับ ยี่สิบสาม บวกลบตรงนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว SET Index น่าจะอยู่ระดับประมาณสัก หนึ่งสองหกแปด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ โซนนั้น ดังนั้นเรามองว่าตรงโซนบริเวณ หนึ่งสองหกแปด บวกลบเนี่ยน่าจะเป็นจุดในการเข้าซื้อกลับ หรือว่าเป็นรอบของการ Technical Rebound ของตัวดัชนีได้นะครับ โดยแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่บริเวณ หนึ่งสองแปดเจ็ด ถึง หนึ่งสองเก้าศูนย์ ขณะที่ตัว Most Active Value นะครับจะมีตัวปตทนะครับ K-Bank เอ โอ ที Delta แล้วก็ตัว เอส วัน นะครับ ถ้าเราไปดูภาพของตัวปตทเนี่ยก็ปรับฐานลงมาค่อนข้างลึกแล้วนะครับจนเข้าใกล้บริเวณแนวรับ สามสิบจุดห้า บวกลบตรงนั้น เรามองว่าถ้าลงมาโซนดังกล่าวเนี่ยผมว่าเป็นจุดในการเข้าซื้อกลับได้นะครับแล้วก็สอดคล้องกับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยที่เข้าเขต oversold แล้วนะครับแนวรับตัวปตทนะครับอยู่ที่ สามสิบจุดห้า บวกลบนะครับแนวต้าน สามสิบสองจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วก็กรณีผิดทางให้จุด cut loss ไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ สำหรับตัวถัดมานะครับเป็น K-Bank นะครับรอบราคา K-Bank เป็นภาวะการแกว่ง sideway ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับรอบราคาแกว่งไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า support zone ที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวของ K-Bank เนี่ยจะอยู่ที่เส้น เจ็ดสิบห้า วันหรือว่าเส้นสีม่วงนะครับมองว่าถ้าลงมาโซนดังกล่าวที่บริเวณ หนึ่งหกสี่ บวกลบนะครับเป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับ แนวต้าน หนึ่งหกเก้า นะครับแล้วก็จุด cut loss หนึ่งหกหนึ่ง สำหรับตัวถัดมานะครับ เอ โอ ที นะครับก็ทำ false break นะครับติดแนวต้าน สองร้อย วันนะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมา อย่างไรก็ตามถ้าเราตีตัว up trend ขึ้นไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันก็เริ่มเข้าใกล้ตัว up trend แล้วนะครับบริเวณ สามสิบแปดจุดห้า บวกลบตรงนั้นก็อาจจะเห็นแรงซื้อกลับสำหรับ เอ โอ ที นะครับ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็จุด cut loss ถ้าลงมาแตะ สามสิบเจ็ด นะครับ มาตัวถัดมาเดลต้าครับเดลต้าก็มีการฟื้นกลับจากบริเวณแนวรับนะครับก็ป้วนเปี้ยนแถวๆบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันอยู่นะครับเป็นรอบของการพักตัวนะครับมองเดลต้านะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามจุดห้า แนวต้าน หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งเก้าห้า แล้วก็จุด cut loss หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ Most Active Value จะเป็นตัว Advance นะครับภาพราคา Advance นะครับเป็นรูปแบบการแกว่ง sideway ในแนวโน้มขาขึ้นเช่นกัน สัญญาณเชิงบวกคือราคามีการเบรกตัวเส้นกด downtrend แล้วก็ตามมาด้วยแท่งเทียนเขียวๆนั่นหมายความว่าโมเมนตัมเริ่มจะดูดีขึ้นสำหรับ Advance นะครับแต่ว่ารอบล่าสุดนะครับก็เป็นการย่อตัวลงมาตามตลาดนะครับ แนวรับเรามองไว้ที่ สองเก้าสาม นะครับส่วนแนวต้าน สามศูนย์สี่ แล้วก็จุด cut loss สองแปดแปด สำหรับหุ้นเทคนิคในช่วงบ่ายนี้นะครับเราเลือกเป็นตัวศุภาลัยนะครับรอบราคาตัวศุภาลัยเราจะเห็นได้ว่าเป็นภาวะในการแกว่งแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับในรอบราคาปัจจุบันเป็นการแกว่งรูปแบบ bullish rectangle นะครับโดยปัจจุบันก็มีการย่อลงมาโซนกรอบล่างแล้วนะครับซึ่งกรอบล่างเนี่ยผมคิดว่าบริเวณ สิบเจ็ดจุดสี่ บวกลบน่าจะเป็นจุดในการเข้าซื้อกลับได้เพราะว่าการย่อลงมาตรงนี้เนี่ยข้อสังเกตคือ volume ไม่ได้ตามนั่นหมายความว่า downside จำกัดแล้วก็สอดคล้องกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ยังมีโมเมนตัมบวกอยู่นะครับแนวรับนะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แนวต้าน สิบแปดจุดห้า ถึง สิบเก้าจุดสอง แล้วก็จุด cut loss เราให้ไว้ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับภาพรวมนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ